สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้มาทนทนฟังเสียงแหบผมหน่อยแล้วกันนะครับยังติดหวัดลูก เนาะก็ มีของเข้ามาต้องคือต้องแกะสองชิ้นอ่ะเดี๋ยวอีกอันหนึ่งจะเป็นกล่องเนชั่นซึ่งซึ่งยังไงก็ต้องทำเพราะผมต้องกดรับจากจาก Shopee ไงเนาะก็เสียงผมดีมาแล้วนะนี่นี่สองวันที่แล้วผมไม่มีเสียงเลย เนาะ ก็อันแรกก่อนเลยนี่คือจะมาแกะกล่อง box set มหาเวทผนึกมาร เล่มที่ยี่สิบหกนะครับ box set ของที่ระลึก Limited Edition นะครับจากเท่าที่ฟังฟังมาก็ คนก็ <coughs> เก็บกันน้อยอยู่นะเรื่องนี้ <coughs> ซึ่งซึ่งจริงๆ เอาจริงส่วนตัวผมว่ากระแสทั่วโลก จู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 สุไคเซ็นผมเรียกสั้นๆ เจ เค เค แล้วกัน เจ เค เค นี่ คนติดตาม เยอะมากนะถล่มทลายแบบ <coughs> อะไรอะ ตอนใหม่ๆออกมานี่รอกันแบบลงแดงแต่แต่ของไทยนี่อาจจะเพราะ ผมว่าด้วยเนื้อเรื่องมันซับซ้อนแล้วก็ เป็นเป็นอะไรที่แปลยากด้วยละมั้งผมว่าการการแปลทำให้ มีมีส่วนนะอย่างผมถามอาจารย์ก็บอกก็คือคือการแปลเนี่ยมันมีส่วน <coughs> ทำให้ คือคือทำให้คนไม่ชอบอะผมว่าไม่รู้เหมือนกัน นะแต่ส่วนตัวผมผมชอบมากเพราะว่า อารมณ์มันจะเหมือนแบบเก๊ๆแกแต่งมาแบบ อาจารย์แกแต่งมาแบบ <coughs> ขออภัยจริงๆเสียงผม อารมณ์ผมว่ามันมันที่ผมชอบเพราะผมชอบคุจกุมาก ไอตัวเนี้ย <coughs> มันมีมันมีความคล้ายเคียงคล้ายคลึงอะคล้ายคลึงเนาะ คือคืออารมณ์มันเป็นเกี่ยวกับไสยศาสตร์เป็นแบบ ล้ำๆแล้วยิ่งตอนใหม่ๆล่าสุดนี่แบบ ล้ำจริงๆนะเนาะอ่ะเรามาดูกันในกล่องว่ามันจะได้อะไรบ้างอุ้ย <coughs> นี่ผมก็เพิ่ง ได้มาสองสัปเอ้ยได้มาเกือบเกือบอาทิตย์แล้วมั้งผมก็เพิ่งได้ดูกับเพื่อนๆเฮ้ยเท่อยู่นะ ได้หนังสือโอเค ได้ด้านหลังเขตแดนประตูคุกนะครับถ้าคาดคิดไว้ก็คงจะเป็นตะกั่วเหมือนเหมือนกล่องที่แล้ว ไม่หอกพลิกฟ้าอันนี้โคตรเท่เลยแล้วก็ ผ้าพิมพ์ลายเหตุการณ์ณช่วงเวลานั้นรวมถึงภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุ <coughs> ห้าสิบภาพ <coughs> ไม่รู้จะเปิด <coughs> ไม่รู้จะเปิดกับเพื่อนๆยังไงนี่ อ่ะแกะเลยแล้วกัน คงคงเปิดไม่หมดนะฮะห้าสิบภาพไม่ไหวมั้ง <coughs> จะอัดสองคลิปไหวไหมเนี่ยผม <coughs> นะได้ได้โปสการ์ดมาหนึ่งอันนะหน้าเหมือน เอ๊บเปิดมา เหมือนหนังสือเดะ นี่เนาะก็จะได้ไปไม่ได้นี้เห็นไหมครับเห็นเนาะปึ๊บ พร้อมโปสการ์ดโอ้โหกิ่งขึ้นมาเลย กล่องก็คือเหมือนกล่องอันที่แล้วเป็นกล่องกระดาษนะเพื่อนๆนะ มีมีเสริมกันก็แก๊กมา <coughs> อ้าวเป็น เป็นสกอตเทปนะเราก็จะไม่ตัด เราตัดไปก่อนก็ได้ตัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวตัดก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยแกะออกอย่าลืมว่าเราไม่แนะนำให้เก็บถ้าเก็บอะไรนานๆไม่แนะนำให้เก็บสกอตเทปเลยนะครับมัน มันจะละลาย <coughs> นานๆแล้วแบบเราพูดแต่พูดเราพูดถึงนานมากแล้วเป็น สิบปีอะไรเงี้ย เห็นนะ ลองทนดูผม แกะสกอตเทปกันนิดนึงใกล้ละ โอเค ออกแล้ว เนาะเอาออก <coughs> ป้องกันตัวเองลองดูสิเป็นไงโอ้ <coughs> สกอตเทปสามด้านเพื่อนๆพระเจ้า เนี่ย โอ้ เอาเทปสามด้าน สงสัยเดี๋ยวจะกินเวลาเพื่อนๆไปถ้าผมแกะตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปแกะ หลังคลิปเอาก็ได้ทั้งนั้น โอ้โหโอ้โหแกะยากเว้ย อะไรเนี่ยขาดเรียบร้อยดู แหมมันจะแน่นหนาอะไรขนาดนั้น อ่ะ อ่ะนี่ผม ดู เรียบร้อยเพื่อนๆตอนหน้าตาตา นิดนึงช่างมัน มัน <coughs> คือกล่องอยู่ในกล่องแล้วก็ไม่รู้จะแพ็คอะไรรุนแรงขนาดนี้ สกอตเทปเดียวก็พอแล้ว อืม <coughs> เออแล้วผมก็ ทนไม่ได้ด้วยเห็นอะไรพวกนี้ แกะออก ก็นะเพื่อนๆก็ ดูผมทำเรื่องไร้สาระสำหรับ หลายคนไปก่อน แต่ตอนนี้ชำนาญแหละเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเออ เออ ที่อารมณ์เสียคือทำของตัวเอง ขาดนิดนึง อ่า อันสุดท้ายอันสุดท้ายสัญญาสุดท้ายนั่นออกแล้วไว เรียบร้อยจบโอเคเปิดมา กว่าจะได้เปิดใช่ป่ะ <laughs> ห้านาที <coughs> อะไร อ๋อโอเคมันยังมีกล่อง มีกล่องในกล่องก็แปลว่า มันก็ไม่ได้แย่อันนี้แค่กล่องใส มันก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนๆ <coughs> มีกล่องแยกต่างหากมันก็ไม่ได้แยก โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกัน หวังว่าอันนี้จะแกะง่าย ตึง อ๋อเล็กเนาะทุกอย่างเล็กหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เล็กกว่า เล็กกว่านิ้วสุคุน่าอีกวะเนี่ย อ๋อ คือทั้งกล่องเลยเป็นอย่างงี้ อ่ะ ข้างใต้แกะออกมา อึ๊บ อึ๊บ ข้างใต้ก็จะเป็น ผ้า มากิ อ๋อ ก็มีหลายคน โอโจ ก็ ก็จะเป็นตามในกล่องที่บอกมาข้างล่างเนี่ยนะเพื่อนๆ คือว่า เห็นนะ ที่ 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 ที่แจ้งมาก็คือก็จะเป็น ทำให้เพื่อนๆดูยังไงดี อ่ะ <coughs> ก็อันหนึ่งเป็นลายมากิกับ มากิกับโทจิใช่ไหมครับ นี่ ลายมากิกับโทจิ แล้วก็อีกอันก็จะเป็นลาย เอ่อ โกโจ โกโจกับ สุกุรุ เนาะ โอเค ผม ผมไม่ต้องแกะแล้วกันเนาะผ้า เพราะมันก็ <coughs> ขี้เกียจพับอะ ผม ผมพับคืนไม่ได้แน่เนาะ ก็อันนี้สองอัน นะครับ อันถัดไป สกอตเทปอีก อ๋อ อีกแล้วนี่นะ มันอยู่ในกล่อง โอเคละ ไม่เป็นไร ไม่ ไม่บนละ สกอตเทป แกะออกละ สี่ด้านอ่ะ โอ้ย เยอะจริงๆ คือจะดีก็ดีแหละ หลายคนก็คงจะชอบ ผมไม่ชอบสกอตเทป เพราะเรา มันอยู่ในกล่องอะเพื่อนๆมันจะพอดีอยู่แล้วไง ก็ไม่รู้จะ ป้องกันอะไร คือมันไม่ได้ดิ้นไม่ได้อะไรอยู่ในกล่อง เนี่ยเพื่อนๆครับ คลิปสิบนาทีเสียเวลาไปสามนาทีแกะ แกะให้เพื่อนดู แดะเองกันเนาะ โอเค โอเค <coughs> หมดสักที <coughs> แกะออกมาเจออะไรบ้าง อันนี้ก็คือ รูปภาพ สี่สิบเก้า ใบ คง คง คงไม่แกะแล้วกันเพื่อนๆ ภาพ สี่สิบเก้า ใบตามนี้เลย นี่ เพื่อนๆดูหลังกล่อง นี่นะ อันเท่าเนี้ย อัน อันเล็กๆ เหมือนกับรูปถ่าย ของเราอะนะครับ ก็ เป็นรูปช่วงเวลานั้นรวมถึงภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุ ก็คงจะเป็นรูปต่างๆ จากตัดจากในมังงะนะเพื่อนนะ สี่สิบเก้า ใบใส่มาในแพ็คเล็กๆ เหมือนกับไพ่อย่างนี้เนาะ ไอของเด็ดก็คืออยู่ตรงนี้ นี่ นี่คือภาษาไทยเรียกว่าอะไรเนี่ย ด้านหลังเขตแดนประตูคุก Prison Realm ใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะผม ผมจะแกะ แกะดีไหมนะ แต่ไม่เป็นไร เหล็กเขาไม่เป็นไร นี่ล้างออก ล้างน้ำก็ยังออก ก็หนักอะเพื่อนเนี่ย ดู หนักเลยหนักเลยหนักหนักใช้ได้นะครับ ตัวกล่อง Prison Realm ก็ ประตูคุกอะไรสักอย่างเมื่อกี้นะปึ้งอันนี้ของเด็ดคืออยู่ตรงนี้โอ้ยไม่เล็กนะเพื่อนๆไม่เล็กตอนแรกนึกว่าจะเล็กจิ๋วให้มันไม่เล็กเลย Heavenly District เอ้ยภาษาผมลืมชื่อทั้งภาษาอังกฤษแล้วหอกพลิกฟ้า หอกพลิกฟ้าอันนี้อันนี้เป็นอาวุธที่พ่อของ พ่ออ่าที่โทจิใช้ใช่ป่ะที่ว่าฆ่า ฆ่าโก โกโจครั้งแรกแล้วก็มากิก็มาใช้ต่อ เข้าใจว่าเป็นดาบที่สามารถ <coughs> ใช้ใช้สำหรับคนที่มี Heavenly Restriction แล้วสามารถฆ่า ตัวเทพๆได้เลยพลังมัน มีอาคมเยอะมาก เนาะเออ Curse Weapon สวยครับเพื่อนๆเฮ้ยสวย คราวที่แล้วคราวที่แล้วเราได้ดาบของ โอ้โหจำชื่อมานะ มีมิอ่าไม่ ชื่อ โอ้โหอะไรเนี่ยดาบที่มันแท่นทื่อๆของเพื่อนเพื่อนโกโจอ่ะ นับนามิ มานามิมานามิอะไรสักอย่างอ่ะโอ้ตายแล้ว <coughs> ลืมลืมลืม นามิปะของนามิมั้งที่เรียกดาบทื่อๆที่มันอีโต้ครับฮะอันนี้เป็นดาบของโทจินะครับซึ่งวางคู่กันโคตรเท่แล้วมันหนักเพื่อนๆ หนักหนักทำใหญ่ทำดีเลยแหละโอเคอะราคาทุกอย่างคงจะอยู่กับสองตัวเนี้ย <laughs> เพราะว่านะแล้วก็ผ้าแต่แต่เท่เท่เพื่อนๆ โอ้โห โอเคโอเคเราต้องพักตรงนี้ไปได้มันเท่มันเท่ มันเท่ ประตูคุกใส่เข้าไปกล่องใส่เข้าไปนี่เราจะเก็บกลับแล้วนะเพื่อนๆเก็บทยอยเริ่มเก็บกลับเราก็ปิดฝาปิดฝาปุ๊บอันนี้อยู่ข้างใต้ตามรูปนะครับ เราก็จะใส่อันนี้ไปก่อน เราก็จะใส่อันนี้ไปก่อนเก็บตามเดิมแล้วต้องอย่างนี้ถูกไหม โอเค เก็บตามเดิมแล้วใส่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเอา ก็โชคดีว่าไอ้กล่องที่ผมทำพังเมื่อกี้มันแค่เป็นกล่องใส่ของอ่ะ ก็เลยก็เลยช่างมันไม่เป็นไร ใส่อย่างนี้ปึ้ง ปิดไปไปไอ้เพราะกล่องนี้เป็นกล่องพูดง่ายกล่องรักษา กล่องรักษากล่องหลักอีกทีนึงเนาะ แล้วก็เอาคืนใส่เข้าไปก็เอาก็จบแล้วแหละเพื่อนๆตอนนี้ก็คือแค่ใส่คืน เนี่ยเสียเวลาดูมากเลยใช่ไหม <laughs> นี่หนังสือแล้วผมก็เอาโปสการ์ดใส่เข้าไปอย่างนี้เราก็จะเก็บเป็น complete set ว่า อะไรมาอย่างไง เนาะจบกล่อง box set มหาเวทผนึกมารเล่มยี่สิบหกนะครับไงขอบคุณครับสวัสดีครับ